ผมรู้ ไตรภพป่วยมากเกินกว่าที่จะทนได้ เขาเล่าให้ผมฟังหมดทุกอย่าง แต่ที่ผมไม่พูดถึงอาการป่วยของเขา เพราะผมต้องการเก็บเอาไว้เป็นเรื่องส่วนตัวมากกว่า ผมรู้ด้วย ผมรู้ว่า เขาไม่ต้องการให้ใครมาสมเพชเวทนาต่อเขา และไม่ว่าเขาจะมีชีวิตอยู่หรือว่าตายไป เขาคงอยากจะให้อยู่ในสภาพอย่างนั้นมากกว่า
กรณีนี้ เราพอจะพูดได้ไหมว่า ผู้ตายกำลังถูกบีบคั้นอย่างหนักอันเนื่องมาจากเหตุผลที่หมดความภาคภูมิใจในการเป็นชายชาตรี
ไม่ ไม่อย่างเด็ดขาด แม้ว่าเขาจะตกอยู่ในที่นั่งอย่างถูกบีบคั้นก็ตาม เขาไม่เคยหงุดหงิด และที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้น เขารู้ว่าภรรยาเขากำลังประพฤติตนเสื่อมเสีย เขาต้องการเธอ แต่เธอกลับทอดทิ้งเขาไป ทั้งๆที่เขากำลังป่วยหนัก ผมรู้ ลูกชายผม ตกเป็นเบี้ยล่างของเธอ ตั้งแต่ก่อนที่เธอจะยิงทิ้งเขาด้วยซ้ำไป ผู้หญิงคนนี้ ปล้นความภาคภูมิใจในตัวเขาไปหมด ก่อนที่เธอจะกำจัดเขา
ไม่จริง ไม่เป็นความจริง
อยู่ในระเบียบด้วย ศาลขอบอกให้จำเลยรู้ว่าการการพิจารณาคดีและไม่รู้จักระงับสติอารมณ์อย่างนี้อีก ศาลจะลงโทษฐานละเมิดอำนาจศาล อ่ะทนายจำเลยมีอะไรจะถามอีกไหม
ไม่มีครับใต้เท้า
ทำไมบุญชู คุณรู้ดีอยู่ตลอดเวลาแต่คุณไม่เคยแคร์ไม่เคยสนใจเลยไม่ว่าจะเป็นชีวิต ของเรา คุณเอาแต่บีบคั้นเขาจนเขาหมดความอดทน
จริงหรือเปล่าครับ พวกคุณเชื่อไหม ว่านางเนี่ยจะไม่ใช้วิธีการรุนแรงถ้าคุณเชื่อนะพวกคุณก็โง่ยิ่งกว่าลูกชายผมร้อยเท่าพันเท่านะ
เลยเลยเลย
สำนักงานทนายความ
คงสมใจแกแล้วล่ะสิตอนนี้ เราดังระเบิดเลย
เจ้านายคะโทรศัพท์ค่ะ
บอกเขาไปว่าฉันไม่อยู่
คุณสุชาติไม่อยู่ค่ะ
ฉันเคยเตือนกันแล้วว่าคดีนี้มันร้อน
นี่พอทีได้ไหมลุงแค่นี้ว่าปวดหัวจะแย่อยู่แล้วนะ
นี่ แกรู้ไหมว่าสถานการณ์ของเราตอนนี้มันเป็นยังไง ฉันว่า ไอ้หลักฐานที่ฉันทิ้งโน้ตให้แกดูบนโต๊ะเนี่ยมันน่าสนใจนะ ถ้าหากว่าคดีมันจะพลิกโฉมหน้ามันก็มาจากตรงนั้นแหละ แกไปสืบดูทีสิ หรือว่าแกไม่สนใจ
ลุงจะให้ผมสืบอะไรอีกฮะ มีอะไรที่ผมจะต้องสืบอีกเหรอ ถ้ามันจะมีอะไรที่มากกว่านี้เร็วดีก็ต้องบอกผมแล้วสิลุง
โทรศัพท์เจ้านายค่ะ
ไม่รับบอกว่าไม่รับไม่อยู่
เขาบอกว่า
นี่มะลิเธอกลับบ้านไม่ได้เลยนะวันนี้ไม่ต้องอยู่รับโทรศัพท์อีกแล้วนะ
งั้นฉันไปละไอ้ไอ้เด็กหัวรั้น
ถ้าต้องการจะพบทนายแล้วก็ที่นี่ไม่มีนะครับวันนี้ไม่มีมีแต่พันโลงครับ
ผมเป็นทนายความนะครับ ผมอยากปรึกษาเรื่องคดีปัตพงศ์ภูวนาถ
อะไรนะ
พูดทางโทรศัพท์มันไม่ได้ครับมันไม่เหมาะ คุณสุชาติครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณ
ผมเสกสรร ผมเป็นทนายอยู่สหกิจทนายความ
มีอะไรให้ผมช่วยเหลือเหรอ
เกี่ยวกับเรื่องคดีปัตพงศ์ภูวนาถ มันมีเรื่องเกี่ยวกับทุจริตเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ความจริงเราก็ยังกล่าวอ้างได้ไม่เต็มที่นักเพราะหลักฐานผูกมัดไม่แน่นหนาพอ
ข้อหาอะไรเหรอ
ฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมีการรับสินบน และหลีกเลี่ยงกฎหมาย
กาแฟหน่อยไหมคะ
ไม่ต้องการพิจารณาคดีเรื่องอะไรเป็นวันจันทร์นะ
แค่นี้เองเหรอที่ทำให้หน้าตาคุณดูไม่ค่อยดีเลย
ไม่ใช่ ฟังนะเรวดี คุณปิดบังผมทำไม คุณปิดบังเรื่องที่สามีคุณรับสินบนไว้เพื่ออะไร บอกผมสิ บอกสิ
ฉันขอโทษค่ะ แต่ แต่ฉันต้องรักษาสัญญา
กับใครสัญญากับใคร กับไอ้สามีอ่อนแอขี้โกงของคุณน่ะเหรอ หรือกับไอ้ความทรงจำผิดๆที่หนำซ้ำก็ตายไปแล้ว หรือกับไอ้ตระกูลเฮงซวยที่มันรังเกียจคุณจนนั้นจะถีบคุณออกเป็นชิ้นๆน่ะ
กับลูกฉัน อนาคตลูกฉันเป็นเหมือนเครื่องเดิมพันกับคดีนี้คุณเข้าใจไหม
คุณนั่นแหละที่จะต้องเข้าใจเลยว่าดี คุณรู้ไหมว่าตอนนี้ไอ้แก่นั้นมันกำลังเตรียมจะฟ้องขอลูกคุณมาอยู่ในความดูแลของเขาแล้วเขาอ้างว่าคุณน่ะไม่เหมาะสมที่จะดูแลลูกของคุณเอง
ไม่ เขาจะทำอย่างนั้นกับลูกฉันไม่ได้นะ
งั้นก็สู้สิ สู้กันสิเร็วดี เวลาของคุณมันมีน้อยนะ คุณบอกผมมาดีกว่าว่าจริงๆแล้วเรื่องคืนนั้นมันเป็นยังไง
มันเป็นความผิดของฉันเองค่ะ ฉันเร่งรัดเขามากเกินไป ฉันพยายามจะให้เขาบอกว่าเขาทำอะไรลงไปบ้าง แต่ฉันก็ไม่คาดฝันเลยว่าจะได้ยินคำตอบแบบนี้จากปากของเขาอะ เขาบอกว่าเขารับสินบนจากบริษัทญี่ปุ่นในการขายรถ
โอ้ยความรู้สึกละอายเขาก็เลยต้องฆ่าตัวตายงั้นเลย
เขายกปืนขึ้น ฉันพยายามเข้าไปแย่งไว้ เรายื้อยุดกันอยู่ตรงนั้นแล้วปืนก็ลั่น ของ แววตาของเขาตอนนั้นมัน ดูปลอมใจไงก็ไม่รู้ เหมือนเขาพอใจที่อย่างน้อยก็มีฉัน ที่มีส่วนร่วมในการตายของเขา
แล้วคุณคิดหรือว่าข้อเท็จจริงเรื่องการรับสินบนมันจะตายตามเข้าไปด้วย อะไรมันทำให้คุณคิดอย่างนั้น คิดอะไรโง่ๆผมอยากจะเข้าใจคุณจริงๆนะเลยว่าดี ผมอยากจะรู้ว่า ระหว่างการเสียสละตัวเองกับทำเพื่อตัวเอง เพื่อตัวเอง